พอดูนี่นี่
พันธุ์อะไรเนาะนี่ มันใหญ่ไปไหมนี่ <laughs> นิวตันอย่ามือไปแย่นะลูก หนูไม่ได้ไปเพราะว่าหนูไม่มัวแต่ดูกระต่าย เนี่ยค่ะ เออ เดินดีๆ เดินดีๆนะ ไอ้หนอ เออสวยมากสวยมาก
สิบบาทนี่ไม่จ่ายได้ไหม ขอกาแฟเอานี่เอา
มา เออทำไมมันตัวเล็กจัง
อืม น่ารัก
โอ้ยน่ารัก มันมีของเล่นเยอะเลย
พอดูนี่นี่นะ แล้วก็ข้างใน
โอ้มันพันธุ์อะไรเนาะนี่ มันใหญ่ไปไหมนี่
ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้เนี่ยม่วงโอ้แม่มองแกถือมา
แม่ หูยลูกใหญ่มาก อู้ <laughs> ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ฉันอดถ่ายรูปไม่ได้ ลูกใหญ่จริงๆ น่าจะได้นะคะ <laughs> มันไม่กัดหรอก รู้ได้ไงมันไม่กัด หนึ่งสองสามโอ้โห สวนเบญจมาศนะคุณยายต้มมาเที่ยว ด้านหลังเป็นสวนเบญจมาศนะคะทุกคน เออ นิวตัน ไม่ไปไหนเหรอลูก คนเยอะมากๆเลย ขิง สาคู นู่นอีกด้านในอีกนะคะ ตึมค่ะ ของขาย นู่นอีกนะคะ มันกระโจม เตอร์ ปีเตอร์ โอ้ วิวมุมสูงนะคะ สวนเบญจมาศค่ะ วิวมุมสูงนะคะ สวนเบญจมาศ วังน้ำเขียว ปักธงชัยค่ะ ฝรั่งร้อนนะคะ ฝรั่งร้อน <laughs> เบญจมาศบานในม่านหมอกนะคะ เรามา เรามาตรงนี้ก็สายไปหน่อยอะค่ะ จริงๆแล้วถ้ามาสักเช้าๆหน่อย ก็จะดีนะคะ ดูสิ เนี่ยสวยมากๆเลย ทุกคน อู้ อู้ สวยจริงๆค่ะ พาแม่มาไม่ได้เพราะว่า เข็นลำบากนะคะ ทุกคนดูทางดิ ก็เลยจะยากนิดนึงนะคะ แล้วก็แดดร้อน กลัวแม่ไม่ไหว ก็เลยไม่ได้พาแม่มา นี่นะนะ อีกกลุ่มที่ขาวยิ่งสวย เบญจมาศบานในม่านหมอกนะคะ โอ้ยสวยจริงๆค่ะ มันต้องไปในช่วง มันต้องมาในช่วงเช้าแล้วก็ ช่วง ตะวันใกล้จะตกดินนะคะ เช้าๆเขาบอกว่าหมอกสวยมาก นี่ค่ะ สีขาว สีเหลือง โอ้ย ถ่ายรูปกันใหญ่ก็สวย อุ้ยดอกสีม่วงสวยมาก
ถ่ายจน มันมันย้อนสอนไงมันต้องหันมาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ มันย้อนแสง
โอ้โห มีเวทีด้วย ฝรั่งหลบแดด ไปที่อื่นแล้ว ฝรั่งไปหลบแดดอยู่ตรงไหนไม่รู้ ตอนเช้าๆน่าจะสวยนะ ถ้าว่าถ้านั่งเรียงๆเนี่ยมันมีที่นั่งด้วยนะคะทุกคน ให้ชมฟรีนะคะ เปิดให้ชมตั้งแต่วันที่หกแล้ว จนถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะ ให้รีบๆมาเลยนะคะ ในช่วงนี้ไม่ร้อนมาก
นี่เนี่ยไม่ได้เข้ากล้องเลยนะ
You hot? <laughs> Not hot. เหงื่อแตกแล้วฝรั่ง <laughs> เอาแค่พอหอมปากหอมคอทุกคน ทิ้งแม่ไว้ตรงนู้นนะคะ ร้านหนูนู่น เอ่อ ร้านกระต่ายนะคะ นิวตันก็อยากดูกระต่ายชวนไปไหนไม่ไป แล้วก็พาแม่มาไม่ได้ด้วยค่ะ ดูนะคะ เนี่ย มันดินมันไม่เสมอกันนะคะ มันไม่เหมาะสำหรับคนที่นั่งวีลแชร์ สงสารแม่จังเลย จะให้มาเดินก็ยังไงอยู่นะคะทุกคน สงสารแดดร้อน มีโอกาสปีหน้าฟ้าใหม่ จะพาแกมาแต่เช้ามานั่ง หรือไม่ก็มาพัก แล้วก็พาแกมาดู อุ้ย ที่วัน wonderful โอ้ยสวยจริงๆค่ะทุกคน โอ้โห ฝรั่งเหงื่อเข้าตาแล้วค่ะ ร้อนนะคะนี่ขนาดหน้าหนาวนะเนี่ย อย่าลืมนะคะถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ค่ะ ดอนดู นู่นพี่โจสวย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  โอเค Where I can get out โอ้โห นิวตันอย่ามือไปแย่นะลูก อย่ามือไปแย่นะ มันกัดนะ เออ โอ้โห สวยๆค่ะทุกคน มาบอกรักฝากหัวใจไว้ที่วังน้ำเขียว อืม จัดสวยมากเลยนะคะมาบอกรักอีกครั้ง เบญจมาศเด่น เบญจมาศในม่านหมอก เบญจมาศ ในม่านหมอก เนี่ยค่ะทุกคนตอนกลางคืนน่าจะสวยเนาะ เช้าเช้านะคะอากาศดีๆหน่อยโอ้ เนี่ยค่ะ มันก็ต้องติดคนอื่นบ้างแหละเพราะว่ามันที่พับลิก นะคะ ตาเอ๋
อุ้ยอันนี้สามหน่วย
ตาเอ๋รูปหล่อ หล่อจังเลยถ่ายให้แม่นาวดู ไปมาแล้วลูก หนูไม่ได้ไปเพราะว่าหนูไม่มัวแต่ดูกระต่าย โอ้วิวสวยจริงๆ